สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว TikTok ทุกคนและสวัสดีพี่น้อง ใน YouTube นะคะก็คือชื่อช่องไม่สนิทบิดให้หมด channel นะคะ วันนี้นะคะหนูมี3สินเชื่อที่จะมาพูด ให้ทุกคนฟังมี3สินเชื่อสินเชื่อมีสินเชื่ออะไรบ้าง คือตรงนี้หนูจะโชว์โลโก้ไม่ค่อยได้ เพราะว่าถ้าโชว์โลโก้ปุ๊บTikTok หนูก็จะโดนทันทีเลยคือปลิวไปแล้วช่องนึงนะของหนูอ่ะนะคะคือหนูจะมาพูดถ้าทุกคนอยากรู้ให้ทุกคนไป search ดูเอาก็แล้วกันว่าสินเชื่อตัวนี้หน้าตาเป็นแบบไหนแบบไหนหนูจะไม่โชว์โลโก้หรือผลิตภัณฑ์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันดับแรกเลยนะคะสินเชื่อความสุขหลายคนนะที่โดนนะยอดจะเป็นหลักแสนในพวกนี้จะมีลูกย่อยเยอะนะคะคือจะมีพวกลูกโซ่ก็คือจะไม่เหมือนแบบพวกฉับไวมงคล Instant In God Ingle Credit พวกนี้ก็คือเป็นกู้ได้แค่แบบว่าเป็นงวดเป็นยอดจะไม่แบบว่าเป็นลูกย่อยเหมือนพวกสินเชื่อความสุขอย่างนี้นะคะสิ่งที่หนูจะมาพูดวันนี้ก็คือมีสินเชื่อความสุขสินเชื่อที่จริงใจเงินทันเดอร์หนูจะพูดรวมกันเลย ว่า3ตัวเนี้ยจะเป็นแบบไหนวิธีการทวงเป็นยังไงนะคะ ก็คือหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมหนูถึงรู้ทำไมหนูถึงรู้ลึกรู้อะไรขนาดนั้นล่ะ โกหกหรือเปล่านี่หรือเปล่าหนูไม่ได้โกหกนะคะหนูไม่มานั่งโกหกแน่นอนหนูเคยทำงานกับพวกแอปเงินกู้เถื่อนนี้มานะคะ เดี๋ยวเอาไว้ มีโอกาสนะโอกาสหน้า ก็คือเดี๋ยวหนูจะมานั่งเล่าว่า หนูเข้าไปตรงนั้นได้ยังไงและได้เงินเดือนอะไรยังไงและ มันเป็นยังไง นะคะเดี๋ยวตอนนี้หนูมาพูดถึงเรื่อง3สินเชื่อตัวนี้ก่อนสินเชื่อความสุขสินเชื่อที่จริงใจและเงินทันเดอร์เงินทันเดอร์เนี่ยมันจะมี2แบบนะคะมีแบบ ถูกต้องตามกฎหมายและ ไม่ถูกต้องนะคะให้ทุกคนดูให้ดีเนาะ3สินเชื่อตัวนี้หลายคนจะส่งอาจจะส่งคำถามมาเลยว่าตามนานไหมพี่ตามนานไหม3สินเชื่อตัวนี้นะตามเนี่ยตามยอดก็คือว่า สมมติว่าคุณกู้เนี่ย 50,000 60,000 ถึงแสนเนี่ยก็คือรวมนะรวมต้นรวมดอกเบี้ยแล้วเนี่ย ก็คือทวงตามยอดถ้าหลักพันนี่ก็คือน้อยค่ะ14วัน ก็หายไปแล้วแต่ถ้ายอดเป็น รวมๆแล้วเนี่ยคือว่า 50,000 60,000 100,000 200,000 แล้วแต่เนาะบางคน 5-6 แสน ก็คือว่าจะตามนานก็คือว่า7วันนี้ก็คือหนักสุด7 ถึง 14วันนี้คือหนักมากเลยนะคะหลังจากนั้นจะค่อยๆเบาลง30วันนะคะจะค่อยๆจางหายไปเอง เหมือนกันค่ะเหมือนกันทุกแอป แล้วก็ จะโทรหาญาติพี่น้องไหม อย่างเช่นหนูกู้เสร็จแล้วพี่หนูกู้เสร็จแล้วแต่ว่าหนูอ่ะมีการลบชื่อ หนูพอหนูกู้หนูได้เงินปุ๊บนะพี่นะแล้วหนูก็ลบรายชื่อเบอร์โทรทุกคนออกเลยในเครื่องเขายังจะโทรได้อยู่ไหมน่าหลายคนเลยพี่ทักมาแบบนี้หลายคนเลยหนูจะบอกว่าเขาก็ยังโทรหาทุกคนได้เหมือนเดิมเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าการที่คุณเปิดการอนุญาตให้เข้าถึงรายชื่อ เขาได้มีการแฮ็กข้อมูลไปคุณกับของคุณเนี่ยไปตั้งแต่ตอนแรกแล้ว <coughs> ขออภัยด้วยนะคะหนูไม่ค่อยสบายด้วยไอมาเป็นเดือนกว่าละ ก็คือว่า คุณถึงคุณจะลบ เบอร์โทร ลบ ชื่อเบอร์โทรของคุณออกจากในสมุดรายชื่อโทรศัพท์หลังจากที่คุณได้รับเงินไปแล้วเนี่ยไม่มีผลนะคะเขาโทรได้หมดทุกคนเหมือนเดิมนะคะไม่มีทางที่ว่าเขาจะโทรไม่ได้เขาโทรได้อยู่แล้วเพราะว่าเขามีการแฮ็กข้อมูลของคุณไปตั้งแต่ตอนแรกแล้ว นะคะอันนี้จะโปรดทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยหรือถ้าสมมติว่า <coughs> คุณจะป้องกันคุณต้องป้องกันก่อนกู้ไม่ใช่ป้องกันหลังกู้แล้ว นะคะอันนี้หนูอยากจะบอกนะสำหรับคนที่นี่แล้วเขาโทรหาใครบ้างก็โทรหาทุกคนเลยค่ะที่มีอยู่สมุดรายชื่อมีเป็น100 200 300เบอร์โดนหมดทุกคนค่ะพี่จะบอกให้โดนหมดทุกคน นะคะแล้ว ทำยังไงถึงจะไม่ให้เขาโทร คนในรายชื่อของคุณต้องไม่รู้จักคุณต้องบอกว่าไม่รู้จักกับคุณถ้าบอกว่ารู้จักกับคุณตามนานตามเยอะเหมือนกันนะคะบางคนก็โดนเป็น10สายบางคนก็โดน 7-8 สายต่อวันก็คือมันเป็นการคุกคามอย่างหนึ่งก็คือว่ามันน่ารำคาญอ่ะเนาะ <laughs> อันนี้พูดตรงๆเนาะก็คือว่าเขาไม่ได้กลัวไม่ได้หรอกบางคนอ่ะแต่ว่าเขามันก็กลายเป็นแบบว่าเรา ไม่เป็นอันทำงานไม่เป็นอะไรอะไรประมาณนี้เนาะ นั่นแหละค่ะแล้วก็ นั่นแหละเขาก็จะโทรไปด่าโทรไปว่า คนในรายชื่อของคุณเขาทุกคนในรายชื่อของคุณก็จะเดือดร้อนพอๆกับคุณเลยนะถ้าเกิดว่าใครที่ตอบว่ารู้จักนี่โอ้โหโคตร นะโคตรซวยเลยจริงๆหนูบอกเลย บอกว่า3ตัวเนี้ยคือตัวอันตรายที่สุดแล้วเท่าที่หนูทำมานะก็คือว่าโคดาแหลกยับเลยนะคะแล้วเขาจะประจานทางไหนบ้างทางเฟซอันดับแรกเลยนะคะสินเชื่อได้เงินแสนขนาดนี้ตามคุณทางเฟซแน่นอนเฟซบางคนบอกว่าเฟซหนูไม่ได้ให้เขานะแล้วเขาจะตามยังไงอะพี่ นะคะพี่ตอนพวกรูปภาพพวกอะไรในแกลเลอรี่ที่คุณเปิดการอนุญาตอะพวก GPS พวกอะไรเขาดึงไปหมดแล้วนะหนูจะบอกให้แต่ถ้าเกิดว่าถ้าคุณไม่ได้ให้เฟซเขา หนูว่ามันมีหลายวิธีนะที่เขาจะได้เฟซคุณหนึ่งเขาก็เอาจากคนในชื่อของคุณนั่นแหละมีเฟซเขาไหมมีอะไรเขาไหมในรายชื่อโทรศัพท์บางคนเขารำคาญเขาก็ให้ไปนะคะหรือบางคนอาจจะใช้ชื่อเฟซเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้เขาก็ไป search มันก็ขึ้นมันก็เจอนะคะนะคะแล้ว ประจานทางไหนอีกทางไลน์นะคะทางไลน์ยังไงทางไลน์ก็คือว่าเขาก็จะไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ในไลน์นะคะหรือไม่ก็ทักไป ข่มขู่ไปอันนี้คุณนะเพื่อให้คุณเกิดความกลัวความอะไรแล้วก็ต้องชำระตังค์ให้เขาเนาะแล้วต่อมานะคะทางไหนอีกทาง SMS ค่ะทาง SMS ข้อรูปใบหน้าของคุณนะคะเขาก็จะสุ่มเขาไม่ได้ส่งให้ทุกคนหรอกเขาจะสุ่มส่งให้ คนรอบข้างคุณสุ่มส่งให้สุ่ม add ไลน์ด้วยนะหนูบอกให้ส่วนใครที่เขามีเบอร์โทรหรือมี อะไรที่ไอเนี่ยเป็น ID ไลน์อ่ะ add ไลน์ด้วยเบอร์โทรอะไรเงี้ยคนในรายชื่อของคุณเนี่ยเขาจะสุ่มแต่เขาไม่ได้ add ทุกคนเขาจะสุ่มไปถ้าเขาสุ่มเจอปุ๊บเขาเด้งเข้าไปเขาก็จะส่งพวกของคุณอ่ะหลักฐานของคุณไปให้คนนั้นดูหมดเลยนะคะ นั่นแหละแล้วก็มีการโทรไป อันนี้นะคะไปบอกว่าคุณเป็นหนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะคุณต้องถ้าเขาไม่จ่ายมานะบอกให้เขาลบชื่อเบอร์โทรคุณเขาเอาเบอร์คุณมาเป็นเบอร์บุคคลอ้างอิงในการกู้เงินนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นทำนองนี้นะคะก็คือว่าแล้วเขาจะโทรหาเนี่ยคนรอบข้างเนี่ยนานไหม หนูจะบอกเลยว่ามันพอๆกับคุณเลยสำหรับคนที่เขาสงสัยหรือว่าคนที่รู้จักกับคุณนะคะถ้าคุณตอบว่ารู้จักคำเดียวคุณคือพลาดแล้วเขาจะโน้ตในอันนี้ไปเลย ในโทรศัพท์ของเขาก็คือมันจะมีระบบการแฮ็กข้อมูลนะบางคนทำงาน work from home อยู่ที่บ้านบางคนเข้าบริษัทไปทำงานนะ <coughs> ก็คือว่าตรงเนี้ยเขาก็ จะบันทึกไว้เลยว่าเนี่ยคนนี้รู้จักนะอะไรเงี้ยตอนที่หนูทำนะหนูจะต้องบันทึกไว้ให้ด้วยว่าเนี่ยคนนี้รู้จัก รู้จักกันเตรียมกันอะไรเงี้ยพวกหนูจะบอกกันบอกคนเก่าบอกคนมาเพราะว่า7 วันจะเปลี่ยนเคสทีนึงแต่บางคนก็โทรแบบมั่วเลยนะบางคน เป็นร้อยโดนเป็นร้อยกว่าสายเลยนะวันหนึ่งนะโดนเป็นร้อยกว่าสาย ร้อยกว่าสายนี่ก็คือว่ากระหน่ำโทรก็คือพวกแอปนี่แหละที่หนูเอ่ยชื่อไปก็คือสินเชื่อความสุขสินเชื่อที่จริงใจเงินทันเดอร์แอปพวกนี้คือเป็นแอปที่อันตรายมากนะมีการแฮ็กข้อมูลมีการ ส่งไปทางเฟซทางไลน์มีการส่ง SMS แล้วก็มีการสุ่ม add ไลน์ด้วยนะคะ ส่วนมากอะคนที่เข้ามาปรึกษาหนูเนาะตอนเข้ามาปรึกษาส่วนตัวหนูก็จะให้ ป้องกันอีกแบบนึงไปอะไรหนูไม่สามารถที่จะเปิดเผยในโซเชียลได้เพราะว่ามันเป็นการ หนูจะพูดยังไงล่ะมันโกหกอ่ะมันก็คือเราไปโกหกคนรอบข้างว่าเราไม่ได้กู้แค่นั้นเองนะคะหนูก็ไม่สามารถที่จะเอาหน้าตาคนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยมาเผยแพร่ได้เนาะ <coughs> ต่อมานะคะถ้าใครสงสัยเกี่ยวกับพวกแอปเงินกู้เนี่ย สินเชื่อตัวไหนอยากให้หนูพูดถึงสินเชื่อตัวไหนให้ คอมเมนต์เข้ามาสอบถาม นะคะให้คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยเนาะหรือถ้าใคร โดนตัวไหนอยู่อะไรอยู่ก็สามารถแลกเปลี่ยนคุย แลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือใครเคยกู้แอปไหนมาแล้วอะไรมั่งก็สามารถเข้ามาแบบ คอมเมนต์เข้ามา อันนี้นะพูดคุยกันได้เพราะว่าช่อง TikTok เก่าหนูเนี่ย มันบินไปแล้วช่องนั้นก็คือว่าโดนแบนเนาะอันนี้คือช่องใหม่ของหนูนะคะก็คือผู้ติดตามช่องเก่าหนูก็คือ 7,000 นะคะก็ ก็คือโดนแบนไปที่เรียบร้อย อันนี้คือช่องใหม่ อันนี้คือช่องใหม่ของหนูเพิ่งสร้างขึ้นมานะคะ ไม่ใช่ช่องปลอมอะไรทั้งสิ้นนะ อันนี้คือช่องจริงๆ ช่องนี่ช่องของหนูจริงๆนี่แหละ แต่ถ้าจะให้ดีเลยหนู ขอความกรุณาจากทุกคนนะคะ ขอความเมตตากับทุกคน ให้ทุกคนไปกดติดตามหนูที่ช่อง YouTube หน่อยนะคะ ชื่อช่องไม่สนิทบิดให้หมด channel นะคะ ไปติดตามตรงนั้นเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปหน่อยนะพี่ เพราะว่าการที่หนูทำคลิปไปตรงนั้น แล้วมีคนดูยอดคนดูเยอะมีอะไรเนี่ยหนูก็จะได้มีรายได้นะคะ เพราะว่าหนูทำเกี่ยวกับ TikTok อะไรเงี้ยหนูไม่ได้มีรายได้เนาะนอกจากคนจะเข้ามาปรึกษาส่วนตัวอะไรเงี้ยหนูก็จะมีรายได้เข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าคนที่เข้ามาเขาขอความช่วยเหลือเขาก็ได้หนูก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ก็อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้หนูด้วยนะ